สวัสดีค่ะ อันนี้ก็พบกับช่อง Nurse Nice Stories นะคะ วันนี้นะคะ พี่มานอนโรงพยาบาล
ทำไมอ่ะ
พี่นอนกรนค่ะ
พี่นอนกรนใช่ไหม แล้วหมอเขาก็เลยให้มานอนโรงพยาบาลเพื่อทำอะไรคะ
ตรวจออกซิเจน
ตรวจออกซิเจนขณะหลับนะคะ ก็น้องเนิร์ดเขาเป็นภูมิแพ้หอบหืด
ฮอร์โมน
อืม เขาก็เลยให้มา แล้วก็มีปัญหาเรื่องนอนกรนด้วยนะคะ แล้วก็บางทีก็จะมีหยุดหายใจขณะหลับด้วยนะ หมอเขาก็เลยให้มานอนเพื่อจับ oxygen sat นะคะ ตอนกลางคืนนะ ซึ่งเราขึ้นไปติดต่อที่หน่วยตรวจมาแล้ว
อือฮึ
เขามีนัดนอนวันนี้ ติดต่อหน่วยตรวจแล้ว ได้เตียงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิด admit นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเสร็จแล้วก็จะขึ้นไปที่ห้องตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาส่งข้อมูลขึ้นห้องหน่วย เอ่อ ห้องพักให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป
เจอกันข้างบนค่ะ
เออ เดี๋ยวเราไปเปิด admit กันค่ะ
เราทำที่เราจะนอนโรงพยาบาลเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอแม่เลิกงานแล้วก็จะขึ้นห้องค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างบนแล้วนะคะ
ใช่ ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ก็ เอ่อ พยาบาลมาซักประวัติไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวน้องจะเปลี่ยนชุดนะ
แขวนชุด
โอเค
นี่
ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมา
พูดรายละเอียด
บอก พูดรายละเอียดทีว่าเขาจะทำยังไงบ้าง โอเค
นะคะ ตอนนี้ก็ตอนมืดแล้วนะ นี่นะ เมื่อกี้นะคะพี่เพิ่งไปเจาะเลือดมา อุ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ มันอยู่
มันจะหลุดเลยไง
มันหลุดแล้วแกะเลยนะ
แกะเลย
แกะไงเจ็บ โอ้เจ็บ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  นี่ เหมือนแผลเลย โอ้ my god ให้พี่เจาะเลือดนะคะ เพราะว่าพี่ไปตรวจภูมิแพ้
อืม
ว่าพี่แพ้อะไรบ้าง
ใช่ ประวัติเดิม ประวัติเดิมที่เคยเจาะเลือดไปก็มีแพ้ไข่ขาวแล้วก็แพ้นมวัวนะคะ เอ่อ อาจารย์หมอก็เลยให้เจาะซ้ำอีกทีหนึ่ง <laughs>
ร้องไห้
ว่า ว่ามันเป็นยังไงบ้าง มีแพ้เพิ่มเติมหรือว่ามันมีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นมาบ้างหรือเปล่า โอเค ก็เดี๋ยวจะให้น้องเนิร์ดไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมนอน ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนนอนเขาก็จะมีเครื่องจับออกซิเจนมาหนีบปลายนิ้วตอนน้องหลับนะคะ ก็คือต้องจับให้ครบหกชั่วโมงถึงจะประมวลผลนะ ใช่ไหมคะ ใช่ โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ก็ตอนนี้นะคะ สี่ทุ่มกว่า เริ่มหลับแล้วนะคะ ก็เลยไปตามคุณพยาบาลมาใส่เครื่องออกซิเจน sat นะคะ จับ จับออกซิเจนขณะหลับนะ โอเค เขาจะติดอย่างนี้ไว้ทั้งคืนนะคะ ก็เก็บประมาณหกชั่วโมง แล้วก็จะมีใบ ใบ ใบให้ record นะคะ ถ้าออกซิเจนต่ำนะ โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ยังไม่ตื่นนะคะ หลับอยู่ ออกซิเจนตอนเช้าดีนะคะ แต่เมื่อคืนนี้อยู่ช่วงต่ำสุดก็คือ แปดสิบเก้า นะคะ ในช่วงออกซิเจนเริ่มตกแต่ตอนห้าทุ่ม ต่ำสุดประมาณตีสอง เที่ยงคืนถึงตีสองนะคะ ที่แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสอง อย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอน้องตื่นรอหมอมาเยี่ยมนะคะ อันนี้คือเมื่อคืน เมื่อคืนจดบันทึกไว้นะคะ นี่นะคะ
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ คุณหมอมาเยี่ยม คุณหมอมา เอ้ย <laughs> ไม่มียานะคะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าจะมีนัดมาตรวจอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็จะรอขั้นตอนกลับบ้าน โอเค ตอนนี้นะคะเราทำเรื่องกลับบ้านเสร็จแล้ว เมื่อคืนที่นอนโรงพยาบาลเพราะว่าไปตรวจออกซิเจนนะคะ เมื่อคืนที่พี่หลับเขาจะเอาที่ตรวจออกซิเจนมาใส่ค่ะ
อืม มันต้องวัดต่อเนื่องหกชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาเครื่องก็จะไปประมวลผลอีกทีนึงก็ เอ่อ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือนัดนอนนัดฟังผลอีกทีนึงนะคะ โอเค
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย